ยึดทรัพย์ยังไงเพื่อให้ได้เงินคืน แม้ปิดกิจการหลบหนีซ่อนทรัพย์สินไว้ และนี่คือสิ่งที่ผู้หนี้จะต้องเจอในยกที่สอง กับการที่ท่านชนะคดีฟ้องชนะคดีมาแล้ว มีสิทธิ์ยึดทรัพย์ กับท่านที่มีแผนจัดการลูกหนี้แม้ปิดหนีล้มละลายไว้แล้วคงไม่ได้กังวล กับเจ้าหนี้ที่ยังไม่รู้ยังไม่ได้วางแผน ด่านแรกทนายฟ้องอย่างเดียวเพื่อจะได้ชนะคดี วันนี้ชนะแล้วแต่ท่านยังไม่มีแผนชำระหนี้ อันนี้ยิ่งต้องน่ากังวล เพราะท่านเสียค่าทนายค่าธรรมเนียมศาลมาละ ท่านกำลังจะเสียเงินยึดทรัพย์อีกก้อนหนึ่ง แต่จะได้ทรัพย์สินหรือเปล่าก็ไม่รู้ และสิ่งที่ท่านจะต้องรู้ก่อนเลยว่า ทรัพย์สินอาจจะไม่เหลือ วันนี้เราอยากจะมาแนะนำบริหารความเสี่ยงให้ท่านดูนะครับ มุมมองที่ท่านมีก่อนในเรื่องที่หนึ่ง ท่านที่ชนะด้วยวิธีการผ่อนแล้ววันนี้ลูกหนี้ยังผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้าง ท่านมีสิทธิ์ที่จะยึดทรัพย์บังคับคดีละ อย่าไปงกค่าใช้จ่าย ท่านมีคู่แข่ง ท่านต้องแข่งกับเจ้าหนี้รายอื่น ไปก่อนได้ก่อน วันนี้รีบตัดสินใจยึดทรัพย์กับสิ่งที่จะบอกกับท่านผู้ชมครับ การยึดทรัพย์ไม่จำเป็นต้องเป็นทนายแล้วครับในชั้นนี้ ใครก็ได้แต่จำเป็นที่จะต้องมีความสามารถมีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ในการจัดการทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ อันดับแรกเลย ท่านจะต้องดูว่ามีเจ้าหนี้รายอื่นยึดทรัพย์ก่อนท่านไหม ท่านจะต้องไปเฉลี่ยทรัพย์ อันต่อมาท่านจะต้องเลือกยึดทรัพย์สิน อันนี้แหละคือความเสี่ยงที่อยากจะให้ท่านวางแผนให้ดี เพราะทีมงานส่วนใหญ่ที่ดำเนินการผมไม่บอกนะว่าใคร มักจะยึดเอาง่ายๆไว้ก่อนยึดที่ดิน ที่ดินส่วนใหญ่ถ้าเจอนะฮะ มันมีจำนวนมากที่ไม่เจอ ถ้าเจอมักจะติดจำนองแบงก์แล้วก็ยึดไว้ก่อน ถ้าหนี้ท่านเนี่ยน้อยกว่ามูลค่าที่ดิน ท่านติดกับดักละ ท่านจะไม่สามารถไปยึดทรัพย์สินอื่นได้ เพราะมันมีวงเงินของมูลค่าทรัพย์สินมากกว่าหนี้ท่าน และที่ดินเหล่านั้นติดจำนองแปลว่าธนาคารจะได้เงินไปก่อน ปัญหามากกว่านั้นสำหรับที่ดิน ขายได้ไหม ใครจะมาซื้อ ขายได้เมื่อไหร่ ขายได้แล้วเจ้าหนี้ธนาคารเอาไปก่อน ที่เหลือมีเจ้าหนี้รายอื่นๆมาขอเฉลี่ยทรัพย์ อีกปีครึ่งปีสองปีสามปี ยังขายไม่ได้ไม่มีคนซื้อ ท่านวนกลับมาทรัพย์สินอื่นๆมันหายไปหมดแล้ว มันไม่ใช่แค่มีอะไรก็ยึดไว้ก่อนสักแต่ว่ายึดอันนี้อันตรายสุดๆ เอางานง่าย งานง่ายของทีมยึดบอกเลยว่ายึดที่ดิน คำถามทำไมคุณไม่ยึดเครื่องใช้สำนักงานเห็นอยู่ มันก็มีภาระอีกมุมมองหนึ่ง ท่านยึดจะไปเก็บไว้ไหน ขายได้ไหมราคาเท่าไหร่พอชำระหนี้ไหม แล้วถ้ายึดเสร็จธุรกิจเขาปิด ธุรกิจปิดก็ไม่มีเงินมาจ่าย ทรัพย์สินก็ไม่พอ วนกลับไปที่ดินก็ต้องไปเฉลี่ยเจ้าอื่น เราไม่ยึดเจ้าหนี้รายอื่นไปยึดเห็นไหมฮะ แต่ส่วนใหญ่ครับ ที่ดินไม่มี รถยนต์ไม่มี ติดไฟแนนซ์ยึดไม่ได้ กิจการปิดแล้ว ต่อให้ไม่ปิดท่านต้องวางแผนดีๆ เงินในบัญชีคำพิพากษาสืบหาไม่ได้ ไม่มีข้อมูลอะไรจะรื้อจะดูต่อ แล้วท่านจะต้องทำยังไง จะยึดทรัพย์สินลูกหนี้ในบ้านนะครับ เฉพาะที่เป็นเจ้าบ้านเท่านั้นถึงจะยึดได้ ถ้าไม่ใช่เจ้าบ้านยึดไม่ได้ ได้มาพอชำระหนี้ไหม เรากำลังคุยกันเรื่องของแผนการยึด ยึดไม่ยึดอะไร ยึดก่อน ยึดหลัง หรือสุดท้ายมันน่าจะไม่พอชำระหนี้ ไปต่อยังไงได้บ้าง กับการที่ลูกหนี้ซ่อนทรัพย์สินเอาไว้ สินสมรสยึดได้ จะหายังไง ถ้าไม่เชี่ยวชาญจริงไม่มีข้อมูล ท่านไม่รู้ว่าจดหรือไม่จดทะเบียนสมรส ทรัพย์สินของคู่สมรสมีอะไรบ้าง ยึดได้หมด การยักย้ายทรัพย์สินหนี โอนเงินหนี ย้ายเครื่องใช้สำนักงานในบริษัทหนี เป็นความผิดอาญา จุดนี้แหละครับ ที่จะทำให้ลูกหนี้จ่ายท่าน เพราะส่วนใหญ่แล้วจากสถิติเจอปัญหาชนะคดียึดทรัพย์ได้ไม่คุ้มหรือหาทรัพย์สินไม่เจอ ยึดได้ไปติดแงก ไม่สามารถที่จะได้เงินได้ เพราะหาที่ซ่อนไว้ไม่เจอ และจุดที่จะทำให้ลูกหนี้ยอมจ่ายได้ ทีมจะต้องมีความสามารถเปลี่ยนเป็นคดีอาญาให้ได้ การยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้ ผมเน้นย้ำนะฮะ การยึดทรัพย์ไม่จำเป็นต้องเป็นทนาย แต่ควรจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการตามล่าทรัพย์สินที่ซ่อนไว้ และเปลี่ยนเป็นคดีอาญา ผมเชื่อว่าลูกหนี้ไม่ยอมติดคุก ลูกหนี้ไม่ยอมให้คนในบ้านเดือดร้อนไปด้วย เขาจะยอมจ่ายเงินท่าน เพราะฉะนั้นทีมที่เชี่ยวชาญ ท่านจะต้องรู้วัฒนธรรมคนธรรมดา วัฒนธรรมครอบครัว ทรัพย์สินของบุคคลธรรมดาซ่อนไว้ที่ไหนบ้าง ทรัพย์สินของครอบครัว คู่สมรส สินส่วนตัว มรดก กิจการบริษัท งบการเงิน ทรัพย์สินความเป็นจริง หนี้สินหุ้นส่วนบริษัท ถ้าท่านไม่เข้าใจและไม่มีความเชี่ยวชาญ ท่านไม่รู้หรอกว่าทรัพย์สินก็ซ่อนไว้ที่ไหนบ้าง และท่านจะติดกับยึดอะไรอีกไม่ได้ จากการที่ชนะจะกลายมาเป็นความเจ็บปวดที่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อน ที่ทำให้เกิดหนี้เสียเพราะความไม่เชี่ยวชาญของทีมยึดทรัพย์ อย่าหลงเชื่อกับสิ่งที่ว่ารู้ทรัพย์สินไม่ที่ดินแล้วไปยึดท่านระวังติดกับดัก ยึดทรัพย์อื่นไม่ได้ ขายไม่ได้ ได้มาเจ้าหนี้ธนาคารเอาไปหมดไม่เหลืออะไรเลย อย่าลืมครับสร้างแผนยึดทรัพย์เพื่อต้องได้เงินคืน แม้ลูกหนี้ปิดหนีกิจการย้ายทรัพย์สินหลบหนีหรือล้มละลาย เพราะผมเชื่อว่าลูกหนี้ยอมจบ เพราะไม่ยอมเจ็บ ถ้าต้องถูกดำเนินคดีอาญา มีแผนก่อนมีแผลในการยึดทรัพย์ทุกครั้งครับ